อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนภวรรณ กิจเกษมสุขค่ะ จังหวัดลพบุรีจัดกาแฟสภากาแฟยามเช้า สร้างความสัมพันธ์และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างส่วนราชการ ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่ง อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นำส่วนราชการและสื่อมวลชนจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน เข้าร่วมทำกิจกรรม สภากาแฟยามเช้า โดยครั้งนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่ง นำโดยดอกเตอร์ปัญญาแก้วเหล็ก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่ง เป็นเจ้าภาพจัด เพื่อพบปะและร่วมหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็น อย่างไม่เป็นทางการระหว่างส่วนราชการหน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ซึ่งจะช่วยส่งเสริมและประสานงาน ให้มีประสิทธิภาพ ประสานความร่วมมือกระชับความสัมพันธ์ และบุคลากรในจังหวัดลพบุรีในทุกภาคส่วนด้วย ในโอกาสนี้ นายธนาคมจงจิระได้แสดงความเสียใจกับทหารของศูนย์การบินทหารบก ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่จังหวัดพะเยา พร้อมกล่าวกับหัวหน้าส่วนราชการภายหลังร่วมวงสนทนาว่า ขอบคุณทุกภาคส่วนราชการทุกหน่วยงานที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่เป็นข้าราชการที่ดี ขอให้ทุกภาคส่วนร่วมมือกัน โดยมุ่งหวังจะนำประโยชน์จากการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ของแต่ละหน่วยงานมาบูรณาการให้เกิดผลแก่จังหวัดลพบุรี และประชาชนอย่างสูงสุด ค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นจากสามเณรเอกชัยเมรีกันค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน การได้พบปะพูดคุยกันนั้นถือว่าเป็นการเป็นจุดเริ่มต้นของการทำความเข้าใจกัน เพราะว่าการได้มาพูดคุยกันถือว่าเป็นการมารับฟัง แนวคิดของกันและกัน และแต่ละฝ่ายก็นำไปทำความเข้าใจในความคิดของกันและกัน และสามารถมีความเข้าใจในกันและกัน แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกัน เจริญพร
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสามเณรเอกชัยเมรีนะคะ ที่มาให้ข้อคิดและคติธรรมในวันนี้ค่ะ และสำหรับทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ สนใจติดต่อโฆษณากับทาง ดับเบิลยู บี ที วี ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่